ลืมการเรียนในห้องเรียนแบบสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆไปได้เลยครับ เพราะที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ มีการเรียนการสอนที่เรียกได้ว่า Flexible Education หรือการเรียนแบบยืดหยุ่นนั่นเองครับ
คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอนได้ค่อนข้างจะ flexible มากๆเลยนะครับ ตอบโจทย์ผู้เรียนแต่บางทีก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ด้วยตัวเอง เรียนผ่านทางไกลก็ได้ ค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมี option หรือมีตัวเลือกในการที่เขาจะได้เรียนรู้ตามหลักการที่ผู้เรียนเป็นสำคัญของเรา
ชอบมากครับ
อืม
ทั้งตัวหลักสูตรที่น่าสนใจแล้วก็งานกลุ่มอะครับที่ได้ทำกับรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์ชาวต่างชาตินะครับมันทำให้การเปิดโลกมากๆเลยได้เจออืมหลายคนเลย
Siriraj Podcast Medical Knowledge on Demand. Anytime, anywhere.
Behind the กาวน์ เล่าทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราช
ลืมการเรียนในห้องเรียนแบบสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆไปได้เลยครับ เพราะที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ มีการเรียนการสอนที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ จะดีแค่ไหนถ้าสามารถออกแบบหลักสูตรวิชาเรียนเองได้ เลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ เรียนตอนไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ ยิ่งยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ การเรียนทางไกลถือว่าตอบโจทย์มากที่สุดเลยละครับ ทั้งหมดนี้ถูกเรียกว่าการเรียนแบบ Flexible Education หรือการเรียนแบบยืดหยุ่นนั่นเองครับ วันนี้นะฮะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Flexible Education คืออะไร แล้วที่ศิริราชตอนนี้มีหลักสูตรอะไรยุคใหม่ที่น่าสนใจบ้าง แอบบอกได้เลยว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะนักศึกษาแพทย์เท่านั้นนะครับ ประชาชนทั่วไปก็สามารถลงเรียนได้เช่นกันครับ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะฮะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ถาวรชัยลิ้มจินดาพร รองคณบดีฝ่ายการศึกษาหลังปริญญา ที่จะมาเล่าภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของ Flexible Education ให้เราได้ฟังกันครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ โอ้โห ก่อนอื่นขอถามก่อนเลย คำว่าการศึกษาหลังปริญญาอันนี้คืออะไรครับอาจารย์
การศึกษาหลังปริญญาก็คือการดูนักเรียนหรือว่า นักศึกษาหลังจากที่เขาได้ปริญญาตรีมาแล้วครับ ก็คือหลังจากจบแพทยศาสตร์บัณฑิตอาจจะมาเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางนะครับ หรือที่เราเรียกว่า resident เอ่อ ก็เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้ หรือว่านักศึกษาที่จบปริญญาตรีมาแล้ว อยากเรียนในระดับปริญญาโท หรือระดับปริญญาเอก ก็จะมาอยู่ในหน่วยงานตรงนี้ครับ ที่จะเป็นคนดูแลครับ ซึ่งผมเป็นรองคณบดีที่รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับนักศึกษาในกลุ่มนี้ครับ
แล้วที่ศิริราชเนี่ยครับเห็นบอกว่ามีการเรียนการสอนแบบ Flexible Education อันนี้อยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่าคืออะไรฮะการเรียนการสอนแบบนี้
คือ Flexible Education เนี่ย หรือภาษาไทยเรียกว่าเป็นลักษณะการเรียนการสอนแบบยืดหยุ่นเนี่ยนะครับ ก็เป็นการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ คือผู้เรียนเนี่ยไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะนักเรียนที่เรียนอยู่ในหลักสูตรเท่านั้นนะครับ แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้คนบุคคลทั่วไปภายนอกเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนเพื่อพัฒนาทักษะตัวเองนะครับ ตามนิยามที่เราได้ยินจากทางกระทรวง นะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้นัก นัก นัก นักเรียนและบุคคลทั่วไปเนี่ยมี new skill นะครับ สามารถ up skill ทักษะที่ตัวเองมีอยู่ให้เพิ่มขึ้น หรือว่า re skill จบไปแล้วต้องการมาทบทวน นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการเรียนแบบ Flexible Education ครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีวิชาเลือกหลากหลายนะครับ
อา
เช่น สามารถที่จะไปเลือกรายวิชาในนอกหลักสูตรได้นะครับ สามารถที่จะเรียนระดับปริญญาตรีควบกับปริญญาโทก็ได้นะครับ
อ๋อ
หรือว่า ลักษณะที่มีการเรียนได้ปริญญาสองใบนะครับ อาจจะได้ปริญญาเอกจากเมืองไทยกับปริญญาเอกจากญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ นอกจากนี้แล้วก็การเรียนเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็น long distance learning หรือการเรียนออนไลน์นะครับ มีการเรียนออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ เรียนได้ทุกเวลา อันนี้ก็เป็นลักษณะของ flexible education นะครับ
ครับผมแล้วที่ทางศิริราชเองเนี่ยครับทำไมถึงสนใจนำการเรียนการสอนแบบนี้มาปรับใช้ล่ะครับอาจารย์
คือจุดใหญ่ๆเนี่ยเราเราก็ต้องการที่จะจะสร้างคนนะครับ คือสร้างคนเพื่อให้ประเทศแล้วก็ให้สังคมโลก เรามีผู้สูงอายุที่สนใจที่จะเรียนโดยที่ไม่ได้หวังใบปริญญา แต่อาจจะสนใจในรายวิชาที่ไปตอบโจทย์ของเขาได้ อาจจะมีบุคคลภายนอกที่สนใจในวิชาเกี่ยวกับ การทำ ซี พี อาร์ หรือการปฏิบัติการช่วยชีวิตนะครับ พวกนี้ก็เป็นการเรียนรู้ต่อเนื่อง ซึ่งซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับแม้กระทั่งคนที่อยู่ในโปรแกรมของเราอยู่แล้วเนี่ย เช่นนักเรียนแพทย์เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ เรียนเพิ่มเติมไปในช่วงที่เรียนนักเรียนแพทย์ สามารถเก็บสะสมเครดิตของรายวิชาปริญญาโทในสาขาที่ตัวเองสนใจ ศิริราชก็ยังเน้นเรื่อง distance learning ด้วยนะครับ เรามีนักเรียนที่อยู่ในแอฟริกานะครับ เช่นหลักสูตรกายอุปกรณ์เนี่ย ก็สอนเอ่อการทำแขนขาเทียมนะครับ ให้กับบุคลากรหรือว่าคนที่อยู่ในในเวทไกลๆมากๆอะครับ เช่นอยู่ในแอฟริกาอยู่ในยุโรปตะวันออก พวกนี้เขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็นนักกายอุปกรณ์ ซึ่งไปช่วยคนพิการของเอ่อประเทศเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเรามุ่งในการสร้าง คนให้กับประเทศและสังคมโลกครับ เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนช่องทางการเรียนที่หลากหลายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนนะครับ แล้วก็เก็บ เขาเรียกเก็บหน่วยกิตหรือเก็บเครดิตเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสะสมเอาไว้เมื่อไหร่พร้อมที่จะเข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยก็สามารถนำหน่วยกิตเหล่านั้นมานับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดำเนินการไปแล้ว
อ๋อ ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็มีวิชาเลือกที่หลากหลายให้กับนักเรียน
ครับผมก็คือมีการเรียนการสอนที่เรียกได้ว่าหลากหลายรูปแบบ ใช่ไหมฮะของทางศิริราชเองหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยครับอาจารย์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่เรียกได้ว่านำรูปแบบการเรียนการสอน Flexible Education มาปรับใช้ได้อย่างครบครันเลยอันนี้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าหลักสูตรนี้คืออะไรแล้วก็มีการเรียนการสอนจัดรูปแบบแบบไหนบ้างครับอาจารย์
คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่มีการจัด หลักการเรียนการสอนได้ค่อนข้างจะ flexible มากๆเลยนะครับ ตอบโจทย์ผู้เรียน หลักสูตรนี้เกี่ยวกับเรื่องการสอนความเป็นครูนะครับ แต่ความเป็นครูเนี่ย เป็นลักษณะ ที่เป็นครูในกลุ่มของเนื้อหาที่เกี่ยวกับการแพทย์ เรียกว่าการสร้างครูแพทย์นะครับ ซึ่งเราก็จะมีนักเรียนเนี่ย เป็นอาจารย์ในโรงเรียนแพทย์ หรือว่าเป็นในโรงเรียนที่เกี่ยวกับด้านสาธารณสุขเนี่ยอยู่ทั่วประเทศเลย ลักษณะอาจารย์เนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะ เรียนผ่านทางไกลก็ได้นะครับ เรียนแล้วก็ สามารถเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็เรียนออนไลน์อาจจะเรียนออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เข้ามาเจอกับสัมมนากับคุณครูเป็นเป็นครั้งคราวนะครับ แล้วก็มีการแต่ว่าเรามีการประเมินผลเพื่อให้เขาได้ได้ outcome หรือได้ ลักษณะที่เราพึงประสงค์ในการที่จะ ไปทำงานได้จริงนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย เขาก็สามารถที่จะเก็บเครดิตสะสมได้นะครับ สมมุติเขาเรียนไปประมาณสักกลุ่มรายวิชากลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาก็จะได้ทุกๆที่ครั้งที่มาเรียนเนี่ยก็จะได้ certificate แบบระยะสั้น แต่สามารถมารวมกันได้ มารวมกันได้เป็นในลักษณะที่ได้เป็นคล้ายๆ diploma หรือว่าได้เป็นประกาศนียบัตร แต่นี้ถ้าเกิดเขาเรียนต่อไปอีก เขาก็สามารถที่จะได้ไปถึงปริญญาโทได้ หรือว่าจะจบแค่ตรงนั้น อยากได้แค่ความรู้ up skill re skill ก็ได้ ยังไม่ต้องเข้ามาเรียนก่อนก็ได้นะครับ ก็สะสมไว้ได้ เพราะนั้นก็คือลักษณะเนี่ยค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมี option หรือมีตัวเลือกในการที่เขาจะได้เรียนรู้ตามหลักการที่ผู้เรียนเป็นสำคัญของเรา
อยากสอบถามในส่วนของอาการเรียนเนี่ยครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่ามีเรียนออนไลน์ใช่ไหมฮะ อันนี้คือเป็นการเรียนแบบเรียนออนไลน์สดไหมหรือว่าเป็นการเปิดเทปวิดีโอให้ดูอะครับ
การเรียนออนไลน์ก็มีทุกรูปแบบเลยนะครับ
อ๋อครับ
มีแบบว่าการเปิดเทปวิดีโอให้ดู การเรียนสดกับอาจารย์ การมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าสอบถาม การมีการฝากคำถาม มี มีทุกรูปแบบนะครับ มีการโต้ตอบกัน แล้วก็เด็กก็สามารถเลือกว่าจะเรียนแบบไหนได้
ทีนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอยากรู้แล้วว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยครับ ใครจะสามารถลงเรียนได้บ้างต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับอาจารย์
คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยของเรามีเยอะนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยในศิริราชเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบแปด หลักสูตรทีเดียว แต่ถ้าเกิดเราโฟกัสที่ ที่หลักสูตรนี้เนี่ย เอ่อ เราจะประกาศไว้ว่าหลักสูตรไหนเนี่ยต้องมีพื้นฐานอย่างไรถึงจะเข้ามาได้นะครับ หลักสูตรไหนที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาได้ ซึ่ง ซึ่งสามารถติดตามได้ใน ในเว็บไซต์นะครับ ถ้าเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์สุขภาพด้าน Health Science Education เนี่ยก็จะอยู่ในเว็บไซต์ของศูนย์ชี ซึ่งเราสามารถที่จะให้ลิงก์ไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ใน ศิริราชแกรด ดอท คอม นะครับ ซึ่งก็ให้ลิงก์ไปได้เหมือนกัน
ครับผมก็อัน หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยครับอันนี้ คือต้องเป็นคนในวงการสายสุขภาพอย่างนี้ไหมฮะหรือว่าบุคคลทั่วไปก็ได้ครับอาจารย์ที่จะลงเรียนได้
บุคคลทั่วไปเรียนได้ครับ สมมติว่าเรา
อ๋อเหรอ
เราเป็น เราอาจจะอยากเรียนรู้ว่าถ้าเราจะสอนคนเนี่ย เราจะสื่อสารเนี่ย
ครับ
เราจะทำยังไง ก็จะมีรายวิชาที่อาจจะไม่ได้เป็นทางการแพทย์โดยตรง
อ๋อ
แต่เป็นลักษณะอบรม ลักษณะการสื่อสารนะครับ
ครับ
เรื่องทักษะปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างผู้คนอะไรเงี้ย ในก็มีวิชาเลือกที่หลากหลายให้
มาถึงคำถามนี้ครับบอกเลยว่าอันนี้ผมเองก็สนใจเหมือนกันเพราะว่าหลักสูตรที่ทางศิริราชเปิดเนี่ยครับมีสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยอันนี้เลือกลงเรียนวิชาอะไรได้บ้างครับอาจารย์สำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยฮะ
ก็จริงๆแล้วก็มีหลากหลายมากเลยนะครับ แต่ว่าวิชาหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือวิชาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันแล้วก็โรคมะเร็งนะครับ โรคมะเร็งก็เป็นโรคที่น่าสนใจ แล้วก็มีเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุข หรือว่าถ้าเรามองในเชิงของเรื่องเชื้อโรคอย่างเงี้ยครับ เรื่องจุลชีวะอย่างเงี้ย เราก็มีรายวิชาที่เกี่ยวกับการไป รู้เลยว่าไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ เรื่องไวรัสเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจเรื่องต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เรื่องวัคซีนอะไรต่างๆพวกเนี้ย การทำ ซี พี อาร์ อะไรพวกเนี้ยมันก็มีก็สามารถเข้าไปลองเลือกดู
อ่ามีรายวิชาที่เกี่ยวกับพวกหัวใจไหมครับเพราะช่วงนี้หัวใจไม่ค่อยดีเลยอกหักบ่อยครับอาจารย์
หัวใจเป็นอะไรอะครับ
<laughs> อาจารย์ขำแห้งไปแล้ว <laughs> เป็นมุกนะครับแซวๆครับอาจารย์อาจารย์ครับในมุมมองของอาจารย์ที่ทางคณะเนี่ยครับมีการปรับหลักสูตรให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นอันนี้อาจารย์คิดว่าส่งผลต่อผู้เรียนยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้สังคมมันเปลี่ยนเยอะครับ แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยก็สามารถที่จะหาข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตทางต่างๆนะครับ ซึ่งก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราเน้นที่ผู้เรียน เขาต้องการหาความรู้อะไรเพิ่มเติม เขาต้องการ new skill อันไหน เขาต้องการ up skill หรือเพิ่ม skill ตรงไหน หรือต้องการ re skill ทบทวนตรงไหน
ครับ
นะครับ ก็สามารถที่จะมี option ให้เขาได้ นอกจากนี้แล้วถ้าเขาบางคนไม่ได้ต้องการปริญญาครับ เขาต้องการแค่ความรู้นำไปใช้ในการที่จะประกอบธุรกิจอะไรอันหนึ่งที่เขาสนใจที่เกี่ยวกับการแพทย์ หรือว่าถ้าเขาต้องการปริญญา เพราะฉะนั้นจุดมุ่งมุ่งเน้นก็กลับไปที่เก่าก็คือกลับไปที่ผู้เรียนนะครับ ตอบโจทย์ผู้เรียนนะครับ ตอบโจทย์ให้เขาเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาต้องการครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ได้ฟังอาจารย์แล้วแบบว่าโอ้โหอยากลงเรียนมากๆเลยในสาขาที่บุคคลทั่วไปก็สามารถลงเรียนได้ แม่เสียดายไม่มีวิชารักนะฮะจะลงเรียนซะหน่อย <laughs> นะครับอาจารย์ นะครับวันนี้ได้ความรู้จากท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับ Flexible Education นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็จะมีลิงก์นะฮะสามารถเข้าไปดูได้โอ้โหบอกเลยว่าวิชาเยอะแยะมากมายเลยให้เลือกเรียนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับบุคคลบุคคลหนึ่งที่เรียกได้ว่าลงเรียนหลักสูตรนี้แบบจริงจังเลยละครับเป็นหลักสูตรสำหรับบุคคลทั่วไปแอบบอกว่าน้องเป็นเด็กม.ปลายเท่านั้นนะครับแต่เลือกสนใจหลักสูตรของทางศิริราชวันนี้จะมาคุยกันว่าทำไมน้องถึงสนใจแล้วเรียนสนุกไหมได้อะไรบ้างซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องกรวิทย์ปอยสูงเนินหรือน้องออกัสสวัสดีครับน้องออกัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้วันศุกร์นะออกัสทำไมไม่เรียนออนไลน์เหรอวันนี้
อ๋อที่จริงที่จริงมีเรียนครับผมแต่ว่าอาจารย์อนุญาตให้ออกมาก่อน
โอ้ โอ้โหเส้นใหญ่นี่หว่าเราเนี่ย
<laughs> นิดนึงครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ชั้นระดับไหนแล้วครับออกัส
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
อ๋ออยู่ม หก แล้ว แล้วตอนที่เลือกเรียนตอนนั้นอยู่ชั้นไหนครับออกัส
เอ่อประมาณมห้าเทอมสองครับ
ออกัสอันนี้มันเป็นหลักสูตรของทางศิริราชซึ่งมันดูมีความยากมีความซับซ้อนเนี่ยครับแต่ว่าออกัสเนี่ยเป็นเด็กม.ปลายทำไมถึงสนใจที่จะเลือกเรียนหลักสูตรนี้ครับ
ที่ปรึกษาโครงงานของกัสนะครับกัสก็เป็นนักเรียนทุนปสวทด้วยก็ต้องมีโครงงานที่ต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานก็บอกว่า อยากให้เราไปลองทดลองเรียนอะไรใหม่ๆครับเพราะว่ากัสจะไปเรียนต่อต่างประเทศในปีหน้าด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้เอ่อลองเรียนหลักสูตรคอร์ส International ดูไหมจะได้รู้ว่าเอ่อชาวต่างชาติเขามีนิสัยยังไงแล้วก็หลักสูตรที่ยากจริงๆอ่ะเขาสอนอะไรกันบ้าง
แล้วที่เลือกลงไปตอนนั้นเป็นโปรแกรมอะไรครับ
เป็น molecular biology ของโรคมะเร็งครับ
ทำไมถึงสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ
โรคมะเร็ง มันเป็นโรคที่น่าสนใจมากนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันมันจะมีวิธีการรักษาออกมาเยอะแยะมากมายแล้วแต่การ์ดมองว่ามันยังแก้ไขได้ไม่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดขนาดนั้นนะครับแกก็เลยอยากที่จะลองเข้าไปศึกษามันดูแล้วก็หาวิธีที่จะเอาไปรักษาโรคมะเร็งที่ดีกว่าเดิมอะครับ
ครับ พอเรียนไปแล้วเป็นไงฮะ
ชอบมากครับ
อืม
ทั้งตัวหลักสูตรที่น่าสนใจแล้วก็งานกลุ่มอะครับที่ได้ทำกับเอ่อ
ครับ
รุ่นพี่แล้วก็อาจารย์ชาวต่างชาตินะครับมันทำให้การเปิดโลกมากๆเลยได้เจออืมหลายคนเลย
ในโปรแกรมชีวเคมีระดับโมเลกุลของมะเร็งเนี่ยครับออกัสแค่ฟังชื่อนี่ก็ พี่หมูปวดหัวแล้วนะ <laughs> อันนี้มันมันมีความยากง่ายยังไงฮะกับการเรียนตรงนี้
ก็ต้องเล่าก่อนเลยว่าตั้งแต่มันยากสุดคือ <laughs> ตรงสมัครคอร์สครับไม่ใช่ยากสุดไม่ใช่ตอนเรียนนะตอนสมัครคอร์สตอนตอนแรกก็สมัครคอร์สเข้าไปก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องการส่งเอกสารนะครับเพราะว่าเราเป็นบุคคลภายนอกไม่ใช่ของศิริราชก็จะมีความ
<laughs> ครับ อืม ครับ
struggle นิดหน่อยแต่พอเราส่งเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปทำความรู้จักกับอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆนะครับ
อืม
ที่จริงอย่าเรียกเพื่อนดีกว่าเพราะว่าทุกคนแก่กว่ากันอยู่ปริญญาโทกันหมดเลย ก็ เป็นอาจารย์ชาวต่างชาติแล้วก็เอ่อรุ่นพี่ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะครับมีคนไทยอยู่ประมาณยี่เอ่อยี่สิบสามสิบคนเองแล้วก็ทั้งคอร์สเนี่ยครับเกือบเอ่อสามสิบสี่สิบคนนะครับก็ครึ่งครึ่งไทยครึ่งหนึ่งเอ่อต่างชาติครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วทีนี้พอเราเรียนคลาสแรกเสร็จปุ๊บตอนแรกแกก็ไม่ไม่รู้สึกว่ามันยากอะไรมากเพราะว่าอาจารย์ เอ่ออาจารย์ชาวไทยเขาก็พูดพยายามพูดให้เราเข้าใจได้ง่ายครับพอมันมันเริ่มยากจริงๆคือตอนคลาสสองคลาสสามครับ
ครับ อืม
มีอาจารย์ต่างชาติซึ่งอาจารย์ต่างชาติที่เขาเอามาเนี่ยครับเป็นเหมือนตัว top ของด้าน molecular biology ของโรคมะเร็งเลย ท่านสอนสนุกมากแล้วก็เรียนค่อนข้างลึกซึ้งเลยลง
ครับ
deep down เรื่อง molecular เลยครับถามว่าตอนนั้นยากไหมตอนนั้นยากอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
ครับ
คอร์สมันเอ่อใช้เวลาเกือบประมาณสองเดือนนะครับ แต่ว่าพอผ่านคอร์สนี้ไปเรื่อยๆครับเอ่อเรียนไปเรื่อยๆประมาณสักเกือบครึ่งเดือนนะครับก็
ครับ อืม
โปรมากขึ้นเข้าใจอาจารย์เข้าเข้าใจที่อาจารย์พูดมากขึ้นเรารู้สึกคุ้นเคยกับศัพท์เทคนิคอะครับที่เขาใช้มากขึ้น
ครับ
ก็สบายครับช่วงหลังๆก็สบายจนสุดท้ายเอ่อที่เขาจะมีงานกลุ่มอะครับสนุกมากครับอยู่กับรุ่นพี่ต่างประเทศเป็นเอ่อสองสามคืนเลยครับนั่งคุยทำงานปั่นงานนะครับ
อืม ครับ
<laughs> ช่วงสุดท้ายสนุกมากครับภาพรวมคือมันเหนื่อยแต่ว่ามันสนุกครับ
อืม ครับ โหนี่อยากจะเปลี่ยนหัวสมองของน้องออกัสมาอยู่ที่ผมจังเลยนะฮะ
อาจารย์ใจดีครับเขาเห็นกัดเป็นเด็กใหม่แล้วก็ไม่คุ้นเคยเขาถึงกับส่งอีเมลมาหากัดนะครับบอกว่ามา เข้ามาเรียนคอร์สตัวต่อตัวเขาไหมแล้วก็อาจารย์ปิติครับที่เป็นหัวหน้าคอร์สครับเขาก็
ครับ
คอยทักไลน์มาหากัดตลอดเลยว่าเรียนไหวไหมก็ตอบไปว่าไหวครับ <laughs> ไหวครับไม่ไม่ไม่ไหวไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ต้องไหวเนาะลงมาแล้ว
เรียนกับต่างประเทศด้วยแล้วก็โอ้โหได้ connection เยอะแยะเลยแอบสอบถามเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับออกัส
ค่าใช้จ่ายนี่ตอนแรกกันนึกว่าคอร์สเข้ามาแล้วเจออาจารย์พูดภาษาเด็กๆนะครับอาจารย์เบิ่มเบิ่มอะครับตัวเบิ่มเบิ่มเลยก็
ครับ
สองพันครับ
โอ้โห
โอ้ เรียนเป็นเดือนเลยครับสองพันเอง
ตอนแรกพี่อันนี้อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวพี่คิดเองว่ามีอาจารย์ระดับต่างประเทศมาด้วยอันนี้ผมคิดพี่คิดว่าเป็นหลักหมื่นนะครับเนี่ย
สองพันครับ
โอ้โห
ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเขาเอากำไรจากไหนแต่ว่านั่นแหละครับสองพันครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คอร์สนี้คอร์สเดียวที่มันราคาสองพันนะครับมันจะมีคอร์สอื่นๆซึ่งราคาก็ไม่เกินห้าพันนะครับที่กัดเห็นนะครับมันมันก็จะมีคอร์สบางคอร์สที่มันเป็นหมื่นหนึ่งก็มีแต่ว่ามัน
อ่า ครับ
intensive แล้วก็เรียนยาวกว่านี้ครับเป็นปีอะครับแต่ว่านี่สองพันกันว่าได้สองเดือนนี่คือยิ่งกว่าคุ้มอะครับ
ครับ อืม สำหรับบุคคลทั่วไปถ้าอยากสนใจเรียนแบบน้องออกัสบ้างเนี่ยต้องต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็มันจะมีเว็บไซต์อยู่ครับ ลองเข้าไปในศรีศิริราชดูนะครับ
อ่า
จะมีคอร์สเรียนสำหรับบุคคลทั่วไปอยู่ก็กดเลือกเข้าไปครับ ก็จะมีคอร์สเต็มเลยตามที่เราสนใจทั้งคอร์สมันจะมีทั้งคอร์ส
ครับ
เอ ไอ คอร์สเอ่อสอนแคลคูลัสเบื้องต้นก็มีอะไรครับ
อืม
คอร์สเรียนเต็มเลยทั้งของคณะแพทย์แล้วก็คณะอื่นๆก็มีครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครสนใจกดเข้าไปก็จะเจอหมดเลย แล้วก็ติดต่อไม่ยากครับ ก็เราแค่ต้องส่งเอกสารเยอะกว่าคนอื่นนิดหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าเขาก็ต้อง เอ่อดูความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ความถูกต้องของเอกสารเราด้วยเพราะเราไม่ใช่นักเรียนนิสิตใน
ครับ อืม
ในศิริราชนะครับ
อยากฝากอะไรถึงใครที่อยากจะสมัครแต่ว่ายังมีความเกรงๆกลัวๆกล้าๆบ้างไหมฮะ
ก็ ถ้าฝากถึงใช่ไหมครับ ไม่ต้องเกรงครับไม่ต้องกลัวด้วยเพราะว่าให้ให้เรามองว่าสมัยก่อนตอนเราเรียนตอนประถมเนี่ยครับการบวกเลขลบเลขก็เป็นเรื่องยากตอนเราเรียนตอนประถมใช่ไหมฮะตอนสุดท้ายพอเราโตมาบวกเลขลบเลขก็ง่ายเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสนใจจริงๆไม่มีอะไรที่ยากเกินไปครับ
ครับ วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรการเรียนของศิริราชนะฮะที่เปิดให้สำหรับบุคคลทั่วไปได้เข้าลงไปเรียนได้โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณออกัสมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
มากครับ
วันนี้ทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับว่า Flexible Education หรือการเรียนการสอนแบบยืดหยุ่นของทางศิริราชน่าสนใจขนาดไหนศิริราชเองก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้ทันยุคทันสมัยเพื่อเปิดโลกให้กว้างมากยิ่งขึ้นและเพิ่มโอกาสในการทำงานที่หลากหลายหลังเรียนจบนะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะฮะไม่จำเป็นแค่นักศึกษาแพทย์ที่เรียนได้เท่านั้นถ้าหากว่าคุณอยู่สายสุขภาพหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปถ้าหากว่าสนใจที่นี่ก็เปิดกว้างให้สำหรับทุกคนเลยครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็สามารถไปติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ Siriraj grad dot com นะครับหรือ Facebook บัณฑิตศึกษาศิริราช Siriraj Graduate Studies เข้าไปหาข้อมูลข่าวสารกันได้เลยครับอย่าลืมนะครับติดตามทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราชได้ใน Behind the Ground สำหรับตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องรอติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วหมูต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Behind the กาวน์ เล่าทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราช
Siriraj Podcast Medical Knowledge on Demand. Anytime, anywhere.